ยังนี่
มอง
มอง
โดย
ดีใจว่าได้มองกะ
โดย
<laughs> โอ้
หมอน
ฮะ
หมอน
มอน กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญบ้านป่าอีกแล้วอ่ามื้อนี้บ่าวบุญก็อ่ามาอยู่ที่บ้านลำพันเนาะเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิเข้าไปหา อ่าน้องพดเนาะน้องหลาน้อยอ่า หารับจ้างขายดอกบัว รับจ้างทุกสิ่งทุกอย่างเว้ยพี่น้องเนาะอ่าเป็นประเภทดำไร่ดำนาอ่าหาเฮ็ดหาหอนน้องหลาเพิ่นก็ไป ตลอดพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ได้อยู่ซื่อๆ ก็มีอ่าทางผู้ใหญ่ใจบุญเนาะอ่าเพิ่นฝากเงินผ่านช่องทางของบ่าวบุญมาอ่าให้ซื้อรถถีบ หรือว่าจักรยานเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็ซื้ออ่าเครื่องทำมาหากินของน้องที่ว่าเพิ่นต้องการเป็นมองเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าตะข่ายหาปลาแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้องหลาเพิ่นอยากได้อยากได้ไปหาปลาเนาะ กาบ่าวบุญก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณอ่าทางผู้ใหญ่ใจดีหลายหลายเนาะที่เพิ่นได้ฝากเงินมาอ่าซื้อรถถีบแล้วก็เป็นข้าวต้มขนมข้าวน้ำจ้ำปลาเนาะอ่าเพิ่นก็บ่ได้ประสงค์ออกชื่อเสียงเรียงนามแล้วก็อ่ามีทั้งสามท่านเนาะทั้งทั้งหมดเนาะก็ได้สมทบกันเข้ามาพ่อแม่พี่น้องเนาะผู้ที่เพิ่นประสงค์ออกชื่อเสียงเรียงนามก็อ่าได้ซื้อข้าวต้มขนมก็อ่า พี่ประภัสสรเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าว่าอ่าบ่าวบุญเอ่ยชื่อผิด ถือก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะจังไดอ่าบ่าวบุญก็อ่าสิไปมอบข้าวของให้ทั้งน้องหลาเพิ่นเนาะพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่หรือบ่มื้อนี้เนาะเพราะว่าบ่าวบุญมาก็บ่ได้นัดหมายเนาะพ่อแม่พี่น้องนะไปกันเลยจังไดบ่าวบุญก็อ่า
พี่น้องเลย
สิไปหาทางน้องเพิ่นเนาะเพราะว่าอ่าเข้ามาหม้องบ่อนที่ว่าเพิ่นขายของดอกบัวไอ้หม้องขายดอกบัวน่ะ เพิ่นบ่ได้ขายเนาะมื้อนี้เนาะก็บ่าวบุญเข้ามาอ่าเห็นเพิ่นอยู่ครึ่งทางพ่อแม่พี่น้องจังไดก็สิมอบข้าวของแล้วก็สิไปอ่าเรือนซานเพิ่นเนาะ โดยสบายดีน้องละ โดยคือนั่งไกลกันแท้นี่มานั่งใกล้ๆกันดู <laughs> นั่งไกลกันเนาะพี่น้อง อ่านะนี่อันนี้ไม่นะ โดยมื้อนี้บ่ได้ออกขายดอกบัวบ่น้องละ
บ่
อ่า
สิเมือดำนามื้ออื่น
โอ้ยสิไปดำนามื้ออื่น
โดย
โอ้
ว่าสิไปมื้อนี้แต่ฝนตก
ไปไปมื้อนี้ฝนตก
โดย
โดยโดย น้องไปนำบ่ไปดำนานี่
ไป ไปแต่หลานนี่แหละ
อ๋อโดยโดย ฝนตกเลยสิไปดำนาอยู่บ้าน
โดย
บ้านเราบ่
โดย
อืมไปแล้วจักมื้อสิได้กลับน้องละ
บ่รู้แหล้ว
อืม โดยโดย อ่าไปรับไปเลยอ่ารับจ้างดำนาอีกคือเก่าไปพี่น้องเอ้ยก็คือน้องน้อยเพิ่นนี่บ่ได้อยู่ซื่อๆเพราะว่าฝนตกน่ะเนาะ
โดย
อืมก็เลยบ่ได้ออกไปอันขายบัวเนาะมื้อนี้
โดย
อ๋อ โดยโดย หำน้อยเด้อหำฮะบ่ได้ออกไปคือกันเนาะอ๋อเลยเลยอืมกินข้าวกินน้ำหรือบ่มื้อนี้
โดย
ได้หยังกินมื้อนี้น่ะ
แกงเห็ด
แกงเห็ด
โดย
เห็ดหยังน่ะ
เห็ดน้ำผึ้ง
โอ้ยังออกอยู่บ่
โดย
อ๋อน้องหล้าบ่ไปหาน่ะ
โดย
ไปมื้อเช้านี้
โดย
อืมโดยโดยอืมน้องหล้าอยากได้หยังมื้อนั้นน่ะ
อยากได้รถถีบกับมอง
อยากได้รถถีบกับมอง
โดย
โอ้โดยโดยอืมถ้าได้รถถีบกับมองนี่ดีใจแฮงบ่น้องหล้า
โดย
อืมโดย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 ก็น้องหล้าเพิ่นอยากได้ที่สุดก็คือรถถีบกับมองพี่น้องเครื่องทำมาหากินแหละเป็นจั่งใดคืออยากได้อันรถถีบกับมองน้องหล้า
อยากหาปลา อยาก
อ๋อ
ปั่นไปหาเห็ด
โดยโดยแนวอื่นก็บ่อยากได้เนาะ
อยากได้ข้าวแหละ
อยาก อ๋ออยากได้ข้าวกินพร้อม
โดย
อ๋อโดยโดยสิ่งที่น้องเพิ่นอยากได้ก็มีแต่มองกับข้าวรถถีบพี่น้องก็เพิ่นบ่ได้ขอหยังมากมายเนาะก็ส่วนรถถีบนี่ก็อยากได้อ่าปั่นไปหาเห็ดบ่น้องหล้า
โดย
โอ้มองนี่ก็เอาไว้หาปลา
โดย
อืมโดยโดยถ้าได้ถ้าได้มองไปหาปลาแล้วน้องหล้าจะไปหาแถวใด
ใช้แถวไร่นา
อืมอย่าลงเลิกเด้อ
โดย
ย้านน้ำน้ำเลิกลงไปย้านจมน้ำโดยโดยไปกับน้องกับหยังก็เบิ่งน้องดีเด้อ
โดย
อ่าก็คืออ่าระบ่าวมามื้อนี้ระบ่าวก็ได้ซื้ออ่าข้าวแล้วก็มองรถถีบมาให้น้องหล้า
โดย
ดีใจบ่
โดย
ดีใจแรงบ่น้องหล้า
โดย
เออเคยคิดอยู่บ่ว่าสิได้จักรยานนี่
เคย
หือ
เคยคิดหากบ่เคยได้นำหมู่
โอ้โดยโดยตั้งแต่อันน้อยจนใหญ่จนฮอดเฒ่าคุมื้อนี้ยังบ่มีเคยมีบ่น้องหล้า
บ่มี
โอ้โดยโดยอืมก็ตั้งแต่น้อยจนใหญ่น้องหล้าเพิ่นยังบ่มีรถถีบพี่น้องเอ้ยอืมก็บ่าวบุญก็ซื้อมาให้เพิ่นคันหนึ่งพี่น้องมื้อนี้ซื้อมาให้น้องน้อยเพิ่นไว้ปั่นหาเห็ดหาหอนหรือว่าปั่นออกไปอ่าขายดอกบงดอกบัวนี่เนาะสิได้สบายขึ้นโดยโดยโรงร่ำโรงเรียนก็บ่ได้เข้าเลยบ่น้องหล้า
โดย โดย ว่าปีหน้าสิกลับไปเข้าคือเก่า
ปีหน้าสิกลับไปเข้าอีก
โดย
อ๋อโดยโดยไปซั้นไปเบิ่งรถถีบดูแล้วบ่าวสิพาไปเบิ่งมักอยู่บ่สีมันนี่เบิ่งดูมาเบิ่งดูนี่นี่นี่ สีชมพู
โดย
มักอยู่บ่
โดย
เออ <laughs> เลยเลยมันก็ดีใจพี่น้องเอ้ยนี่ ยังนี่
มอง
มอง
โดย
ดีใจว่าได้มองกะ
โดย
<laughs> เลยเลยน้องน้องหล่าว่าอ่าสามเส้นเนาะ
โดย
สามเส้นนี่ปลาประมาณชำไรโตมันเข้าได้
สองหรือสาม
สามนิ้ว
โดย
อ๋อ โดยโดย ฮะเราว่าจะเอาอันรถถีบลงให้น้องหล่าเพิ่นลองมันก่อนเด้อ
โดย
โอเคมาบุญก็เอาของลงมาเรียบร้อยเนาะก็สิให้น้องน้อยเพิ่นลองปั่นมึงดู ลองดู มันมอนอยู่บ่ เอาเอานี่ลงก่อนขี่เบิ่งรถขี่เบิ่งรถ อ่ะลองลองถีบเบิ่งกันนะ โอ้
หมอน
ฮะ
หมอน
มอนคักบ่
โดย
เออมันสูงโพดกะเอาลงเด้ออ่านมันน่ะเด้อ
โดย
นี่ อ่านมันนี่ กับมันสูงเจ้ากะอ่าหันลงเนาะ
โดย
<laughs> ดีใจแห้งน้องละ
โดย
เอ้ยดีใจเลยเลย อ่าของน้องน้อยเพิ่นก็มีอยู่เนาะ คันหนึ่งแต่บ่แม่นทางช่องบ่าวบุญ อันมอบให้เป็นทางช่องว่าเสียงน้อยพี่น้องเดี๋ยวอ่า เพิ่นสิมอบให้อีกคือกันเนาะคันหนึ่ง
โดย
โดยโดย อ้ายเนาะ ก็ บ่าวบุญก็อันสิเอาทั้ง ข้าวแล้วก็ต้มขนมไปอ่าลงเฮือนเพิ่นเนาะให้น้องน้อย เพิ่นเอาเมื่อคือจะเอาเมื่อบ่ได้พี่น้องเฮือนมันก็อยู่พุ่นน่ะ ก็อ่ามี หลายๆคนเนาะอยากให้อ่าตามไปฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นก็ เฮือนซานเพิ่นนี่ก็เป็นเฮือนหลังใหญ่อยู่พ่อแม่พี่น้องก็บ่ได้แม่นว่าเฮือนหลังน้อยเนาะ ก็ใหญ่แต่ว่าอัน ไร่นาตะกร้านี่บ่มีเฮ็ดเนาะน้องหล่าเนาะ
โดย
อืม โดยโดย ก็คือหาเงินอ่าซื้อข้าวกินเนาะ
โดย
ก็ ขยันอีหลีพี่น้องรู้จักรู้จักความทุกอย่างอ่ะ รู้จักช่วยพ่อช่วยแม่ ก็คือมื้ออื่นนี่น้องหล่าเพิ่นสิไปอ่าทำนาแล้วเนาะ
โดย
อืมเท่าแล้วเพิ่นบ่น้องหล่าสิได้มา
โดย
อืม
ยังนาสิบสามไร่
ยังเหลือยังเหลือนาสิบสามไร่
โดย
อืมเพราะว่าฝนตกก็ได้เนาะ
โดย
ฝนตกแล้วบัดนี้อ่าทางนั้นเพิ่นโทรมาบอกบ่
บ่ได้เมือฝนตก ตกเอาตกน้ำตกมีแล้วบ่ได้เมือว่าสิเมือแหละตอนที่หนึ่ง
อืม
ว่าสิเมือแต่เช้า
เพิ่นมารับบ่น่ะ
โดย
อืมโดยโดยนอนพุ่นเลยเนาะ
โดย
อืมโดยโดย ไปซะอันตะบ่าวสิเอา หาข้าวมาส่งอยู่เฮือนเด้อ
โดย
อ่าน้องหลากะปั่นจักรยาน
โดย
ไปก็ได้เนาะ
โดย
โดยโดยเพราะว่าอ่าพาพ่อแม่พี่น้องไปอันเบิ่งเฮือนซานของน้องเพิ่นอีกครั้งหนึ่งเนาะ โดยโดยไปน้องละเดี๋ยวละบ่าวอ่าตามไป ยังบ่ได้เอาถุงยางออกมันก็สิฝืดฝืดแน่พี่น้อง <laughs> ดีใจแฮงพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้จักรยานใหม่
<laughs>
ก็โอเคพี่น้องตอนนี้บ่าวบุญก็ได้เอาข้าวของลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็มีข้าวสารข้าวต้มขนมมาม่าอ่าแล้วก็นมเนาะพี่น้องเนาะเอาเพิ่นซื้อนะรถถีบเนาะสิ่งที่น้องเพิ่นต้องการพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูหามองนะความยาวมันเท่าใดนี่มองพี่น้องเฮ้คือสิดีใจแฮงเนาะ
อืม โดย
ได้มองใหม่เลย <laughs> เออเลย <laughs> น้องหลาเพิ่นอยากได้มองกับอ่ารถถีบเนาะอ่ากะนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะอ่าเป็นเฮือนซานของน้องเพิ่นกันเนาะโดยอันข้างในนั่นก็สิเป็นพ่อเนาะ
โดย
อ่าพ่อเพิ่นก็อ่าเฮ็ดอิหยังไผ่หญ้าบ่
โดย
อืมโดยโดย
ไปเกี่ยวหญ้ามาไผ่เอาเอง
โอ้ไปเกี่ยวหญ้า
โดย
โอ้โดยโดย <laughs> ก็น้องก็น้องก็อ่าได้สมหวังอะเนาะบัดนี้อันสิ่งที่น้องเพิ่นต้องการก็บ่ได้มีหยังมากมายพี่น้องเอ้ยขอแต่ได้มองกับรถถีบเท่านั้นพี่น้องก็กับข้าวพอได้อ่ามากินในครอบครัวเนาะอ่าสู้ๆต่อไปบัดนี้
โดย
โดยก็น้องน้อยก็ดีมุกดีใจแฮงเนาะน้องล่ะ
โดย
อ่ายิ้มบ่หยุดเลย <laughs> เลยอืมเพราะว่าอ่าน้องน้อยก็บ่ได้ออกขายบัวแล้วพี่น้องเอ้ยฝนตกแหละจั่งใดก็เตรียมตัวไปอ่าดำไร่ดำนาแหละเนาะ
โดย
อืมโดยโดยไปดำนารถถีบเอาไว้เอาไว้เฮือนบ่บัดนี้เอาไปนำบ่
โดย บ่ได้เอาไป
บ่ได้เอาไป
โดย
เออโดยโดยอืมสีชมพูพี่น้องเอ้ยถูกใจบ่สีชมพูนี่
โดย
เออ <laughs> เจ้ามักสีหยังที่สุดจ๊ะในใจเนาะน้องหล่ะ
สีอันนี้
สีสีดำสี
สีอันนี้
สีได้สีอันสีชมพูนี่บ่
โดย
อ๋อแสดงว่าบ่าวบุญก็ซื้ออันถูกสีพี่น้องเอ้ยอืมโดยโดยซื้อมาเป็นสีชมพูเนาะโดยโดยอ่ามื้อนี้ก็ร้อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าฝนตกหาก็อ่าหยุดตกแฮงบ่ล่ะฝนทางนี้น่ะ
บ่
บ่แฮงบ่
โดย
อ๋อโดยโดยอืมเพราะว่าอ่าละบ่าวมากับบ่พ้อเพิ่นเนาะอยู่อันข้างนอกปกติน้องหลาสิออกไปขายดอกบัวตลอดป่านนี้ได้ออกบ่วานนี้
ออก
ออกอยู่
โดย
อ๋อโดยโดยขายเบิดอยู่บ่
เบิดวานนี้เบิดแต่บ่ายโมง
เบิดแต่บ่ายโมง
โดย
อืมโดยโดยขายขายนำกันจักคนวานนี้
ขายนำกับน้าแหล
อ๋อ โดยโดยอืมขายคือเก่าเมื่อวานนี่แต่ว่าบ่าวบุญบ่ได้มาเนาะเมื่อวานนี่เนาะ
โดย
ก็มื้อนี้ก็เลยอ่า
ทาง
มาอ่ามอบข้าวของแล้วก็เป็นรถถีบจักรยานมองนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่มองก็ตามที่น้องเพิ่นสั่งเลยเนาะเพิ่นสะอ่าเพิ่นอยากได้สามเซนอ่าสามเซนเด้อืมบัดนี้จะไปกลางกับไผบัดนี้
มากับน้อง
กลางผู้เดียวบ่กับน้องผู้นี้บ่
โดย
ไปบ่หำไปบ่กลางมองอะโดย <laughs> โดยอืมอ่าบัดนี้ก็ตาบ่าวสิบอกอ่าเจ้าของอ่าซื้อจักรยงจักรยานนี่เด้อ
โดย
ก็ให้น้องหล้าขอบมุญอ่าขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะ
โดย
โดยก็ผู้อ่าใหญ่ใจบุญก็เพิ่นก็บ่ได้ประสงค์ออกชื่อเสียงเรียงนามพ่อแม่พี่น้องเนาะก็อยากซื้อมาให้น้องแหละเพราะว่าความตั้งใจของน้องเพิ่นอยากได้รถถีบกับมองพี่น้องเอ้ยเพิ่นเห็นก็เออเป็นตาอีตนเพิ่นว่าอ่าน่าสนับสนุนคืออ่าน้องเพิ่นเป็นคนขยันเนาะจักทำมาหากินอ่าเลี้ยงครอบครัวอ่าบ่ได้อยู่ซื่อๆพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้บ่าวบุญนี่อ่าซื้อของอยู่ของกินซื้อข้าวปลาอาหารนี่นะพี่น้องเนาะแล้วก็รถถีบพี่น้องเอ้ยก็มามอบให้น้องหลาเพิ่นอ่าสุดท้ายนี้ก็มีแต่ให้น้องหลาเนาะอ่าขอบบุญขอบคุณผ่านเพิ่นทางนี้เนาะโดย
โดย โดย ขอบใจหลายๆให้อยู่ดีมีแรงให้มั่นให้ยืนแต่นำลูกนำหลานนานๆ
โดยโดยน้องหลาก็อ่าเป็นคนขยันต่อไปเด้อ
โดย
โดยอ่าเป็นคนรู้จักความทำมาหากินอีกต่อไปโดยบ่อ่าติดเล่นติดเที่ยวเนาะตั้งใจเนาะตั้งใจอ่าช่วยพ่อช่วยแม่อ่าค้าขายหรือว่าหาอยู่หากินนี่แหละโดยหาเลี้ยงครอบครัวต่อไปเด้อ
โดย โดย โดย
หามน้อยคือกันเด้อโดย <laughs> หาสู้ๆเนาะจั่งใดก็อ่าบัดนี้เราบ่าวก็สิต้องอ่าเดินทางกลับก่อนเนาะ
โดย โดย
โดยโดยอ่ะสบายดีเนาะ
สบายด
โดียสบายดีจั่งล่ะอ่าโดยโดยโอเคพี่น้องจั่งใดอ่าบ่าวบุญก็ได้มาฮอดอ่าหม้องฮอดบ่อนเรือนชานของน้องเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็สิเข้ามาทักทายสบายดีทางพ่อของน้องเพิ่นเนาะสบายดีพ่อ
อ่าสบายดีสบายดี
เออกำลังเฮ็ดหยังอยู่เนาะนี่
โอ้ยเราคาสะดุ้ง
อ๋อ
เราคาสะดุ้ง
อันคานจะลุ่งกันบ่
แม่น
อ๋อหาปลา
น้อยน้ำแก่งขึ้นมานี่ปลามันขึ้นมาตึกเอาปลาแดก
โอ้โดยโดยพ่อก็หาปูหาปลาคือกันเนาะ
แม่นหา
อืมโดยโดย
อาชีพปลาและแถวบ้านน้องเฮานี่สิหาหยังหาปูหาปลาก็ได้มีแต่หาปลาเฮ็ดปลาแดกขายน้ำ
โดย อืมเพราะว่าอันครอบครัวของพ่อนี่บ่มีนาบ่
บ่
อื
บ่มี
ม โดยโดย
งูควายไปเขาก็บ่มี บ่มีแต่พ่อแต่แม่พอแหละว่าซั่นซะ
โดยโดย อืม
ได้มาอยู่นี่ก็ย้อนลูก
โดยโดย
ลูกใหญ่มาแล้วลูกไปทำงานอยู่กรุงเทพ ลูกฝากเงินมาซื้อ
อ๋อ
สองหมื่นห้า ซื้อดิน
โดย โอ้
สองหมื่นห้า
โดยโดย
ยังได้อยู่ลูกตะกี้ผู้ค้าก็ย้าย ย้ายแต่ผู้อุปโยคมาแต่ดงผึ่งผู้
อื
ภาคสูยพุ่น
ม
บ้านแม่อยู่ผู้พ่อและบ้านเมา
โดย
วันนี้อุปโยคมาเลยมาอยู่เมาเลยลงมาเฮ็ดนาแซงอยู่ในสุยนี้บ่อนนางน้อยลงไปขายเครื่องนี่
โดย
อยู่ไปอยู่มาแล้วก็บ่ได้เมื่อบ้านเมาแล้วก็พอดียกสำมะโนตัวเลขมาอยู่ในบ้านนี่เลย ก็หลายผ้าหลายปีแล้วแต่คัดพายเกิดทบิด
อืม โดยโดย
อันสุยนี่เกิดทบิด แล้วมาอยู่ในบ้านละพันเนี่ย
อืม
มาก็บ่มีอะไรงัวควายไปเขาก็บ่มีไหนาตะกร้าก็บ่มีเฮ็ด
โดย
ซอยบ้านซอยเมือง กินนั่นแหละ
อืม จนเฒ่าคุมื้อนี้เนาะ
แม่น
อื
จะเท่าคู่มือหาเฮ็ดหน้าบ้านหน้าเมืองหมู่
ม โดยโดย โดย
เพิ่นเฮ็ดบ่มีผู้เฮ็ดแล้วก็ขอเฮ็ด
อืม โดยแต่ว่าน้องน้อยเพิ่นเป็นคนขยันเนาะพ่อเนาะ
เนาะแม่น
อ่ารู้จักอ่า ฮอดอันน่ะอันทำมาหากินแบบอ่าหาปูหาปลาอะนะ
แม่น
โดย
ดุบ่ได้อยู่ได
บ่ได้อยู่ซื่อๆเนาะ
บ่ได้อยู่ซื่อปับหันปับนี่ เออเพิ่นปาดได้
อืม โดย
ไปนอนปาดอยู่ห้องหมอแข็งเดือนหนึ่งถ้าปาดมันเป็นมันเป็นแบบนี้นี่
อ๋อ
แต่มันอยู่เป็นปีกมดลูกมันอยู่ข้างนอก
อ๋ออันเพิ่นอันเพิ่นเพิ่นผ่าปีกมดลูกบ่
มันมันบ่อยู่ข้างใน แม่น
อ๋อ
ผ่าปีกมดลูกแต่ว่ามันบ่ได้อยู่ในมดลูกมันอยู่ปีกข้างมดลูกออกมาทางใส่นางท้องนี่
น้องน้อยนี่บ่
แม่น
อื
แล้วเบ่งขึ้นเบ่งขึ้นแล้วมันลดเป็นครึ่งหนึ่ง
ม
ไปกวดเพิ่นว่าผ่าได้หรือบ่ได้พังเบิ่งเพิ่นน่ะ
โดยโดย
บัด เพิ่น อยู่เดือนหนึ่งมาเพิ่นว่าผ่าได้เออคะแนนว่าดีใจว่ะ
อืม
พอดีเดือนหนึ่ง
โดยโดย
เดือนเต็มอยู่หกโมงแพง
โดยโดย อ่าโอเคจ้ะเนาะพ่อเนาะบัดนี้เราก็สิต้องอันเดินทางกลับแล้วเนาะ
เจ้าเจ้าสบายดี เจ้าเจ้าเจ้าสบายดี
จั่งใดก็อ่าเหลาไม้อัน
ข้าสะดุ้ง
หาสะดุ้งไปอัน
แม่เตรียมใส่น้ำแกง
น้ำแกงเพราะว่าหน้าฝนน่ะเนาะ
ฝนตกแล้วมีน้ำแกง
ฝนตกอ่ามานี่น้ำท่วมบ่แถวนี้
เด้กันน้ำนี่สีหลายๆน่ะ
อ๋อ
ยังไม่ได้ลึก
เนาะ
ผู้ขาน้อยอยู่ถึงหัวไว้เตียงกาดน้อยอยู่ถึงหู
โดยโดย
ลูกเมียก็ออกเต็มอยู่คันพายผมเบิด
โดยโดยเพราะว่าอันแถวแนวเบิ่งแถวนี้เป็นน้ำเนาะ
แม่น
น้ำท่วมโดยโดยอ่าซั้นเรากลับกันเด้อจ้ะพ่อเนาะโดยโดยสบายดีโดยโดยโดย
เจ้าเจ้าสบายดีสบายดี
ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่าวบุญก็ได้มอบข้าวของอ่าเป็นรถถีบข้าวน้ำอ่าข้าวต้มขนมให้น้องน้อยเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็คือมื้อนี้อ่าเพิ่นบ่ได้ออกไปขายของพี่น้องเอ้ยก็คือ เตรียมโตวไปดำนาอยู่บ้านเราพี่น้องเอ้ยไกลพอสมควรเนาะอันบ้านเรา บ่อนที่เพิ่นสิไปดำนานี่ไปก็คืออ่าบ่ได้กลับมาพี่น้องเอ้ยอยู่พุ่นเลยเท่าแล้วอ่าฝนตกแล้วบัดนี้เพิ่นก็สิไปพุ่นแต่ว่ามื้ออื่นพุ่นน่ะอ่าเลยบ่ได้ออกไปขายของ อ่า อ่าบ่าวบุญก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณอ่าทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะอ่าทั้งสามท่านที่เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเนาะก็ขอให้เพิ่นอายุดีมีแรงสุขกายและสบายใจขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเนาะอ่าเพิ่นให้มาเท่านี้ก็ขอกลับไปหาคืนเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเนาะ ก็บ่าวบุญก็ต้องขออ่าขอบบุญขอบคุณอ่าทางพ่อแม่พี่น้องกันเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวบุญตั้งแต่ต้นจนจบเนาะถ้าหากว่าบ่าวบุญเฮ็ดผิดพลาดประการใดบ่ผิดบ่ถูกก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้บ่าวบุญก็สิต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปพร้อมบรรยากาศอ่าสายฟ้าสายฝนเนาะพี่น้องเนาะก็อยู่อ่าห่มต้นยางพี่น้องเอ้ยตอนนี้ฝนตกหากะหยุดเนาะอ่าน้ำพี่น้องเอ้ย น้ำมาเนี่ยมันท่วมเบิดเนาะแถวนี้เพราะว่าอ่ามันอยู่ก้นสุยพี่น้องเอ้ยโดยอ่ะบ่าวบุญจะต้องขอลาไปพี่น้องไปแล้วสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคน